สวัสดีสวัสดีครับผมสวัสดี ช่องบิ๊กพระใหม่นะครับ เอฟ ซี บิ๊กพระใหม่ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามากดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับใครที่เข้ามารับชมนะ วันนี้ก็เอาพระรุ่นนี้นะครับมา มา โชว์นะครับมาให้รับชมนะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ ได้บูชามาสะได้บูชาไว้สะสมนะครับ เป็นรุ่นที่ว่าสวยนะครับแล้วก็ สร้างแค่รุ่นเดียวนะสำหรับพระปิดตานะครับ รุ่นนี้นะรุ่น พระปิดตาหลวงพ่อพัฒน์นะครับ รุ่นรวยรวยรวยนะ รวยรวยรวยปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ นะปีหกสี่นะครับ หลวงพ่อพัฒน์นะครับตอนนั้นได้เป็น พระราชแล้วนะครับ พระราชมงคลแล้วนะวัชราจารย์นะครับ ก็ได้สร้างขึ้นมานะรุ่นนี้นะ นะครับหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ นะเป็น เป็นรุ่นที่สร้างสวยมากนะรุ่นนี้นะ เนี่ย อืมครับสวยนะ นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ คือเป็นสองหน้านะครับ เป็นพระผงปิดตา ที่สร้างแบบว่าด้านหน้ากับด้านหลังนะเป็นสองหน้านะครับ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อพัฒน์นะครับด้านหน้าเป็นพระปิดตานะครับ อ๋อไม่มีนะมีรุ่นนี้รุ่นเดียวนะที่สร้างแบบนี้นะ หลวงพ่อท่านอื่นก็ไม่เห็นมีนะ เนี่ยเป็น องค์หลวงพ่อพัฒน์นะครับแบบว่าเป็นรูปเหมือนเลยนะ ด้านหลังนะครับพิมพ์หลวงพ่อพัฒน์นะครับเต็มองค์นะครับ แบบเต็มองค์นะ แล้วก็ตอก โค้ดหลวงพ่อพัฒน์นะครับตรงนี้นะ เลขเลขโค้ด สองสี่เจ็ดนะครับ พระปิดตานี่ไม่ได้สร้างเยอะนะเพราะว่า สร้างจาก เนื้อผงเนื้อว่านนะครับมีจำกัดนะครับ นะครับทุกองค์จะเป็นแบบนี้หมดนะ สวยนะครับรุ่นนี้ พระผงปิดตานะครับหลวงพ่อพัฒน์นะครับ มีแค่นี้นะครับของผมสำหรับรุ่นนี้นะ เอามาปี ปีหกสี่นะครับ สร้างน้อย นะครับสร้างไม่เยอะนะครับ นี่ก็เก็บของนี่เก็บอย่างดีนะ เป็นกำมะหยี่นะครับ กล่องกำมะหยี่ อย่างดี อืมนะครับ มีฟองน้ำด้วยนะครับ แล้วก็องค์นี้นะ องค์นี้ก็สวยนะ อืมนะครับด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะเนี่ย <coughs> เป็นหลวงพ่อพัฒน์นะครับ วัดห้วยด้วนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะ อันนี้เลขโค้ด หกห้านะครับ ตอกหลวงพ่อพัฒน์นะครับดาวกระจายนะ พระราชมงคลนะครับหลวงพ่อพัฒน์ได้เลื่อนได้เลื่อนยศแล้วนะครับสร้างรุ่นนี้นะครับ นี่ครับด้านหลังเป็นองค์หลวงพ่อพัฒน์แบบนั่งเต็มองค์นะครับ ด้านหน้าเป็นพระปิดตานะ ลง ลงละลงนักอ่าลงรักหน้าทองนะครับ แบบดำขาวนะลินยินหยางนะครับ องค์นี้ก็สวยนะ เป็นรายการแบบว่า ไม่ได้สร้างเยอะนะครับรุ่นนี้ แล้วก็ สร้างแบบว่า มีเอกลักษณ์เลยนะเป็นแบบว่าหลวงพ่อนะครับนั่ง ด้านหลังเต็มองค์นะ หายากนะครับ นี่ครับ นี่ก็อีกองค์หนึ่งนะ เปิดให้ดูนะ อืมครับด้านหลัง องค์ขาวเลยนะเห็นชัดเจนเลยนะ ฝังเพชรหน้าทั่งนะครับ เป็นแบบว่าสี สีเหลืองสีขาวนะเป็น เป็นเพชรเป็นพลอยอะไรไม่รู้นะครับ <coughs> แต่ว่ามวลสารนี่ ครบเลยนะครับแน่นนะครับ รุ่นนี้นี่ใส่กรอบนะครับหรือไว้หน้ารถนะครับบูชานะ หรือว่าไว้แถวแบบว่าที่นอนนะครับหัวนอนนะ นี่ก็สวยนะครับองค์นี้ องค์จริงสวยนะครับแต่ว่า นี่ผมมาทำคลิปช่วงเย็นนะครับ พระอาทิตย์ก็จะ เริ่ม แบบลับไปแล้วนะ เนี่ยด้านหลังครับฝังจี จีวรหลวงพ่อนะครับ เยอะมากนะ ฝังจีวรหลวงพ่อแล้วก็ เป็นแบบ ผ้าด้ายสายสิญจน์นะ องค์นี้ก็สวยนะ องค์ดำเลยนะครับเนื้อว่านสีดำนะ เนี่ยลงปิดทองนะครับ ลงรักหน้าทองนะทั้งองค์นะครับ ปุญญากาโมนะ แล้วก็นี่จีวรหลวงพ่อนะครับ ฝังจีวรหลวงพ่อนะ แต่ละองค์นี่สวยๆอย่างนั้นนะที่ผมเก็บบูชาไว้นะ นี่ครับ อันนี้เป็นโซนน้ำตาลนะครับโอ้ลง เป็นผ้ายันเป็นจีวรหลวงพ่อนะเต็มเลยนะ เนี่ย โอ้นี้เห็นชัดเจนนะสวยนะ ฝั่งจีวรหลวงพ่อนะครับ สร้างน้อยนะเลขโค้ดแค่สามหลักนะครับ ไม่เกินเนี้ยสามสี่หลักแล้วเนี่ยนะครับ นะครับสองสามสองสามเก้านะครับ องค์นี้สวยนะครับสวยทุกองค์เลยนะ นะ หลวงพ่อพัดแบบว่ารูป เต็มองค์นะเหมือนหลวงพ่อเลยนะผม นะทำมาแบบว่าเหมือน พิมพ์พิมพ์หลวงพ่อเลยนะ นะครับพิมพ์แบบว่าหน้าเหมือนนะ องค์เหมือนเลยนะ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะนี่นะครับนี่มีองค์เดียวนะ พระปิดตาจัมโบ้ร้อยหนึ่งปีนะครับหลวงพ่อพัดปุญญกโมวัดห้วยด้วนนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะ อันนี้ ออกปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ตลับสีน้ำเงินเหมือนกันนะแต่ว่า จะคนละรุ่นนะครับมีความแตกต่างหน่อยนะ องค์ก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่ครับ ฝั่งจีวรหลวงพ่อนะครับฝั่ง ผงพลอยนะครับผง ผงทองนะครับ แล้วก็เป็น อุ้ยแบบว่ามี น่าจะเป็นงาช้างหรือว่าอะไรด้วยนะครับในตรงนี้ครับ เนี่ยผงนะผงขาวนะ ผมก็ไม่รู้นะว่าแต่ว่าเนื้อว่านนี่คือ มวลสารนี่แบบแน่นๆเลยนะ นี่ด้านหลังนะเป็นยันแบบนี้นะ เอ่อเก้าแปดสองนะเลขโค้ดนะครับ นี่ก็เป็น <coughs> ยัน หลวงพ่อพัดนะครับ ยันยันหลวงพ่อเดิมนะ นี่ ศิษย์หลวงพ่อเดิมนะหลวงพ่อพัดนะครับ นี่ครับ สวยนะองค์นี้เขาสวยนะ นั่นนี่ก็หลวงพ่อพัดอายุครบร้อยหนึ่งปีนะครับ สร้างรุ่นนี้นะ เออพระแต่ละรุ่นของผมนี่แท้ทันหลวงพ่อแน่นอนนะ ไม่มีองค์ไหนที่ไม่ทันนะครับทันทุกองค์นะทุกรุ่นนะครับ เก็บพระที่ทันหลวงพ่อปลุกเสกทุกรุ่นนะครับ นะ สิบสิบสิบเอ่อศิษย์เอกหลวงพ่อหลวงพ่อเดิมนะครับ นะครับมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับใครรู้ ใครเล่นพระนะครับสายพระนะก็น่าจะรู้จักหลวงพ่อเดิมนะ หลวงพ่อเดิม วัดหนองโพนะครับ มีดหมอหลวงพ่อเดิมนะ หลวงพ่อพัดก็เป็นศิษย์นะครับ ศิษย์ศิษย์เอกเลยนะ นี่ครับ สวยงามนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะ พระปิดตาหลวงพ่อพัฒน์นะครับ วัดห้วยด้วนนะครับ